สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางเลขล่างพ่อแต้มเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแต้ม
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับพ่อ
ครับผม ครับผม
เอา
สรุปเลยเด้นี่
สรุปเลยบ่พ่อ
แม่น
ค่ะ
ชุดล่างครับเนาะ
เลขล่าง เออ
โอ้ งวดที่ผ่านมานี่พ่อ หลักก็ถือว่าแม่นยำท่านผู้ชม หลัก 10 นี่พี่น้อง หลัก 10 ล่างพ่อแต้มนี่ครับผม นะครับเนาะ หลักหน่วยนี่ก็แม่นนะครับเนาะ จับคู่ยิ่งแม่นนะครับเนาะ 73
ครับ
73 ตรงๆ พ่อ <laughs> แต่ว่าตัวนี้พ่อว่าบ่ค่อยมัก มาตัวบ่มักนี่พี่น้อง
แต่ว่าก็
แต่บ่ได้ตัดนะครับ พ่อแต้มว่าอยู่ในชุดนี่แหละ ให้เต็มชุด แต่ว่า นี่ไว้พ่อแต้มมาบ่เด่นปานใด 83 73 พี่น้อง
มันเบิ่งสูตรอยู่
เป็นตัวที่ไม่ชอบเนาะค่ะ
ครับผม เอาเบิ่งสูตรไปนำท่านผู้ชม สูตรล่างนะพ่อเนาะ
แม่น เลขล่าง
ชุดล่าง
มันเบิ่งก่อน มันล่นหน้าเล่มล่นหลังแล้วก็บ่ได้
คือมามื้อนี้จะคัดให้เล่นบ่พ่อ
แม่น เอาเลขดับ เบิ่งเลขดับส่วนงวดก่อนได้เบิ่งอยู่นี่เนาะ
แม่นครับผม
ให้เบิ่งอยู่เลขดับหามันหั่น
ค่ะ
ครับ
ที่เขาตัดหาออกนี่บ่ นี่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 
แม่นครับ ที่พ่อตัดหาออก
วันนี้ดับสองบ่พ่อ
ดับสอง
ค่ะ
งวดนี้สองไม่มาล่างครับ พ่อแต้มมาท่านผู้ชม สองไม่มาล่าง
สูตรนี้
สูตรนี้ได้ 0 กับ 6 ล่าง
อ๋อ สูตรนี้ได้
ให้สังเกตเบิ่งเลขส้น บอกเอฟซีเบิ่งนำเนี่ย งวดที่ผ่านมามันส้น อันนี้ 0 กับ 3 อันนี้ 3 กับ 9 ส้น 3
ครับ
เออ มันจะได้หน่อยตัวลงมาเนี่ย เอานี่
งวดนี้
งวดนี้ส้นศูนย์
7 กับ 0 0 กับ 6 พี่น้อง ตรงกันที่ 0 เด้อครับ สังเกตงวดที่แล้วนี่ ตรงกันที่ 3 กับมา 3 หลักหน่วยนะครับ โอ้ งวดที่แล้ว 3 ชนกัน 3 สูตรเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
ครับ
เออ
งวดนี้จะมี 4 5 6 0 ชนกันที่ 0
เออ
โอ้ เอา นี่ครับ สูตร พ่อแต้มมาให้เบิ่งสูตรไปก่อนครับ สูตรดับงวดนี้คือดับสอง
แม่น
สอง
งวดนี้ไม่มีสอง
ล่าง พ่อแต้มว่าสองล่าง
เอาเบิ่งซ้ำนี่แหละมันหลาย
เอาพ่อเนาะ
คน
ครับผม
เอาที่แน่ๆคือฟันศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ
บ่ต้อง
บ่ต้องอย่างนี้เนาะพ่อ
ครับ แม่น
มั่นใจ
มั่นใจ มั่นใจ
มั่นใจศูนย์ตัวเดียว
เออ
ค่ะ
จะมีสูตร เอาสรุปด้วย หลายโหดมัน
สูตรพ่อเพิ่นก็หลายเด้อครับท่านผู้ชม
หลาย
นะครับเนาะ พ่อก็จับหลายสูตร ตัวใดชนตัวใดเด่นนะครับเนาะ
เบิ่งสูตรแล้วก็มาเบิ่ง
ทั้ง
นี่เลยล่ะค่ะ
เล่มพ่อก็คือจะยาว
แม่นครับ
เอาให้พ่อเพิ่นเขียนให้เลยท่านผู้ชม
หนึ่ง
เป็นชุดสรุปเลยแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
เอาชุดสรุปโค้งสุดท้ายไปเลย
นี่เป็นชุดล่างอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชม นี่ครับผม ล่างวิ่ง 0 ครับผม ตามสูตรที่พ่อแต้มให้เบิ่ง 0 เม็ดเดียว
วิ่งหลายได้หลาย
มั่นใจตามสูตรเล่นบ่พ่อ
แม่นครับ เดี๋ยวจับจุดแล้วมันอยู่บ่คือกันที่ แต่สี่หางนี่บ่หลายหรอก แต่ที่นี่เน้นๆ อยู่ ศูนย์
ไปครับท่านผู้ชมครับ ช่างทำงานนะพี่น้องเนาะ มาว่ากันครับผม 05 โอ้ มักอยู่พ่อ 05 นะ
โอ้ 06
มันอยากเป็น 04 บ่พ่อ
ชุดเต็มมันมี 04 อยู่ แต่ว่ามันบ่มัก
ค่ะ
4
บ่มัก 4
บ่มัก 4
ชัดเจนบ่ เฮ็ดเบิ่งได้บ่ครับนี่ เข้าใจบ่เนาะ
พ่อ 06 ครับ
ชัดอยู่ค่ะพ่อ 06 แม่นค่ะ
05 06 ท่านผู้ชม ชุดล่างพ่อแต้ม 07
เป็นชุดตรงๆ เลยบ่พ่อ
โอ้โห
เอ้า มันหยังเนาะบัดนี่ หรือว่ากลับนำ
ว่างวดนี้ให้กลับนำเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่ามันเข้าหลัก 10 มันมาเทื่อมันหลุด
ครับ
ค่ะ
0 มาได้ทั้งหลัก 10 หลักหน่วย
ครับ งวดนี้ก็จะเน้นให้สองหางนี่ซะ
05 08 นี่บ่พ่อ
แม่นครับ
ค่ะ
จะได้เอาวงกลมอยู่บ่
วงไปเลยพ่อ
เนาะ
งั้นผมมัก 05 07 แล้วครับผม
ครับ
มักนำอยู่ครับผม
ครับ มักตัวใดก็เอาเนาะครับ เอฟซีเนาะ เลขที่
ค่ะ
แต่งวดนี้บ่ได้ปักหลักให้บ่พ่อ
บ่ได้ปักหลัก ครับ
เน้นกลับตัวด้วย
ว่าที่จริงแล้วมันก็มาหลัก 10 ละ 0 งวดนี้ก็ได้
ค่ะ
0 ที่จริงมาหลัก 10
แม่นครับ แต่ว่าเฮาก็จะ
คือกันไว้เนี่ย
แม่นครับ แม่น
เพื่อความไม่ประมาทเนาะพ่อเนาะ
แม่น
กลับตัวไว้
เพราะว่าเอฟซีบางคนเพิ่นก็เชื่อ
ครับ
เพิ่นเชื่อเฮาเพิ่นก็เลยบ่กลับจังซี่นะเพื่อออกตัวกลับ
ค่ะ
ก็อย่าให้มันได้ปวดแข้ว เห็นบ่ครับ
เออ เอา ครับท่านผู้ชม
ระบายสีให้พร้อม 0
วิ่งหลายได้หลายเด้อครับเด้อ เอฟซี วิ่งได้เลย 0
วิ่งได้เลย 0 ล่างพี่น้องครับ
ครับผม
พ่อแต้มว่า 0 นี่มีโอกาสมาได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วยพี่น้อง
ครับ
งวดนี้ก็เลยบ่ว่าเน้นให้ว่าอยู่หลักใดครับ เพราะว่า 0 นี่ตามสูตรชนกันเนาะครับเนาะ มีสิทธิ์มาทั้งหลัก 10 หลักหน่วย
ครับ อันมันจะเป็นหลัก 10 นะครับ มันชนกันอยู่ที่ 0 ตัวเดียวนี่
035 ที่จะเป็นหลัก 10
แม่นครับ 035 นี่เป็นหลัก 10
ครับ
ก็เลยมาไว้หลัก 10 คือเก่า
ไว้หลัก 10 ก็
ครับ
แต่ว่าเน้นนี่คือเน้น 0 นี่ชุดที่พ่อแต้มคัดออกมาเหลือสี่คู่ ชุดเต็มพี่น้องมีแปดคู่ 01 02 03 04 05 06 07 08 คือรูด 0 เลยพี่น้องครับ มีแค่แปดคู่
คันรูด 0 มันหลาย
มันหลาย
ค่ะ
เอานะครับ ชุดเต็มก็เห็นแล้วพี่น้องนี่
ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ แนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ สรุปล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ พ่อแต้มให้สรุปแล้วเนาะค่ะ แล้วฟันเน้นให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ล่างเนาะค่ะ วิ่ง 0 เม็ดเดียวเนาะค่ะ จับคู่ให้เนาะค่ะ 05 06 07 08 เนาะค่ะ เน้นที่ 05 กับ 08 เนาะค่ะ 07 กับ 06 ก็เป็นตัวรองเนาะค่ะ แต่ว่าพ่อแต้มว่ากลับตัวด้วยเนาะค่ะ เน้นตรงๆ แต่ว่ากลับตัวนำเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ขอบคุณพ่อแต้มเนาะค่ะ ครับ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ